โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mobile Legends นะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมจะ มาสุ่ม skin ของไอ้คลินส์นะครับผมก็หรือก็คือตัวปืนคู่นี่แหละนะครับ มันตรงสเปคผมเลยนะผมค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่ามันเฟี้ยวดีนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า 2,000 กว่าเพชรของผมเนี่ย จะได้ skin มาหรือเปล่านะและตอนนี้ได้ไอ้ป้ายสังหารมาแล้วนะครับ มาครับ โอเคได้ท่า warp แล้วก็สติกเกอร์นะครับ โอเค <coughs> เฮ้ยไอ้อันนี้โอ้เรียบร้อยเพชรหมดครับ <laughs> กำลังเพลินเลยโอเคสุ่มได้นิดหน่อยนะครับ40 ครั้งเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเพิ่มก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนที่เพชรขึ้นเลยนะครับ โอเคครับผมและในตอนนี้ผมได้ทำการเติมเพชรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรารอเพชรขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ skin ที่ผมอยากได้ตรงนี้ก็ผมคิดว่ามีเอาแค่เก็บแค่ skin เดียวก็พอนะเพราะว่า คือ ผมกะเล่นว่าสายรับ skin นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแค่ carry แล้วก็ฟาร์มแล้วกันเนาะแล้วก็ offlane นะครับ
Who seeks the primordial flame?
สามตำแหน่งนี้เนาะ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ skin นี้ก็ถามว่าเท่ไหมผมเฉยๆนะกับ skin นี้นะครับ ที่ผมชอบเลยก็จะมีคินนะแล้วก็ ซิซิเลียนอะ ร่างเขมือบอะผมว่ามันก็เท่อยู่แต่ว่า ผมคิดว่าผมเอาแค่ skin นี้ก็พอนะ แบบทรงแบบตัวร้ายอะไรเงี้ยผู้ชมดู โคตรชอบอะการแบบ การเดินแบบ
When the heart falters,
ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับผมดู
darkness will sink its fangs.
ค่อนข้างที่จะเท่เลยแบบ ทรงตัวร้ายอ่ะ นะครับ ก็ ผมกำลังเติมเพิ่มนะรอเพชรเข้าอีกประมาณ 5,500 เพชรนะครับ ก็ไม่รู้ว่า 5,500 เพชรเนี่ย จะได้ skin หรือเปล่านะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ผม ไม่รู้เลยนะว่าตัวไหนเก่งแบบเวอร์นะครับแต่รู้จักชื่อตัวที่มันเล่นยากๆอยู่นั่นก็คือเฟนนีนะซึ่ง ผมไม่เล่นแน่นอน <laughs> ไอ้ตัวนั้นนะครับ <laughs> มันต้องเร็วอ่ะคือถ้าเล่นปุ๊บเหนื่อยแน่โอเคครับตอนนี้เพจขึ้นแล้วนะครับ ก็มีของกำนันนะครับผมให้รับนะครับก็กดรับมาก่อน แล้วก็ skin epic แบบสุ่มเลือกสายนักสู้แล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็กด ตัวนี้เหรอไอตัวนี้มันเก่งไหมครับ skin นี้ผมว่าเท่นะแต่มัน เป็นตัวผู้หญิงปะ ก็
The fire of battle!
ถือว่ามีแววเฟี้ยวอยู่นะครับ เฮ้ยใส่แพงครับผม เอาเลยไหม เลือก skin นี้เลยไหม แต่ถ้าเราไม่เลือกเนี่ย มันจะเสียค่า refresh 7เพชรนะ ซึ่งเราไม่เรื่องมากครับผมเรากดเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เพชรเข้าแล้วมีอยู่ 5,900 เพชรครับ แล้วก็กดเลยครับผม ไม่ลีลาท่าเยอะครับ ก็ กดลื่นกดรัวๆครับเนี่ย เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้มันก็ออกดีอยู่นะ รับเลยครับ โอเค ก็ต้องการอีก600นะครับผม ตอนนี้เรามี600แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามี1,200เนี่ย มันจะแลก skin ได้ skin หนึ่งนะ เรากดเลยครับ เฮ้ย91เลยเหรอ เฮ้ย ได้โคตรเยอะอะ ได้จากไหนวะ โอ้ ตอนนี้มี900แล้ว เราขาดอีกแค่300เองนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ขาดอีก200ครับผม ขาดอีก203อันนะ เราก็ได้เลยครับ เราก็จะไปแลก skin เลยนะครับ โอเคครับ โบ๊ะอุ้ย โอเค ตอนนี้ครบ 1,200 แล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการแลกเลยแล้วกันนะครับ โอเค 1 2คลินส์ร่างหายนะ เชี่ย ชื่อโคตรตึง ปึ้งอุ้ย ดูแอนิเมชันครับ เย้ดูครับแอนิเมชันครับทุกคน นี่ดูรับเลยนะ ปึ้งเย้โคตรเฟี้ยวอะครับท่าแอค เฮ้ย ทรงตัวร้ายจัด
When the heart falters,
ร่างหายนะ
darkness will sink its fangs.
ว้าวโคตรตึงอะครับ ก็หมดไปกี่เพชรวะ น่าจะ 4,000 5,000 เพชรป่ะ ถึงไหม ลืมแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เพื่อนๆหมดกันกี่เพชรครับผมสำหรับ ไอ้ skin พวกนี้นะ ผมหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้นับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ